คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะใส่ตัว อ่าตัวที่กันไม้ตีกลับนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของ kickback นะครับ นี่ก็พี่ให้จากเชียงใหม่ส่งมาให้นะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยครับ แต่เดี๋ยวผมต้องไปตัดออกหน่อย เพราะว่า ช่องของผมตรงนี้มันไม่ยาวพอที่จะเสียบเข้าไปได้นะครับ เราก็เอาใบขึ้นมาให้สุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองใส่ดูก่อนนะครับ เอาตัวนี้ไปบากเพื่อที่จะ บากไม้ลงไปเพื่อที่ให้เหล็กจมลงไปในเนื้อไม้นะครับ แล้วเราก็ ตัดให้ขนานไปกับใบเลื่อยนะครับ ตัวกันไม้ตีกลับนี่มันก็จะช่วยเรานะครับว่าเวลาที่ยิ่งเฉพาะไม้จริงนะครับเวลาที่เราเลื่อยไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีตัวเนี้ยมันก็อาจจะเลี้ยวเลี้ยวมาแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะ ขึ้นมาบนฟันเลื่อยตีกลับมาได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันมันจะแยกไม้ให้ออกเป็นสองข้าง โดยที่ตัวเนี้ยมันจะช่วยนะครับช่วยให้เกิดช่องว่าง พอเวลาจะพอเวลาจะจบตัวนี้มันก็จะค้ำไม้อยู่นะครับกันไม้ไว้นะครับ ไม่ไม่ให้ไม้เลี้ยวแต่ถ้ามันมาถึงตรงนี้ถ้ามันจะเลี้ยวมาก็ไม่เป็นไรละเห็นไหมครับเพราะว่ามันไม่มีใบเลื่อยละมันไม่โดนใบเลื่อยถ้าบางทีเราต้องการที่จะ บากไม้นะครับ มันก็จะติดเราก็สามารถเปลี่ยนเพลทออกไป เอาเป็นเพลทธรรมดาใส่ไปแทนนะครับ